สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเรามี Toyota Hiace ครับมาชี้เป้ากันนะครับนะ หยุดไป2วันนะครับนะไม่ได้ลงคลิปนะครับนะก็คันนี้รายละเอียดเครื่องยนต์นี่เป็นตัว 3,000 ซีซีนะครับนะดีเซลนะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดาครับ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับนะ มี central lock พร้อมครับ กระจกเป็นแบบ มือหมุนนะครับนะกระจกข้าง เบาะมี3แถวครับ แอร์แยกหน้าหลังนะครับนะเย็นฉ่ำใช้ได้ครับ เครื่องช่วงล่างยังแน่นครับล้อนี่เป็นล้อแม็กขอบ15นะครับ ดอกยางยังเต็มครับ ก็คันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ 159,000 บาทนะครับ 159,000 บาทใครถูกใจก็ สามารถติดต่อไปได้ผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปนะครับนะ ก็คันนี้เป็น รถตู้ป้ายฟ้านะครับก็จะต้องมีเบาะครบแบบนี้นะครับถูกต้องนะครับไม่ต้องไปหาเพิ่มเติมนะครับบางคนที่ซื้อรถตู้ป้ายฟ้าไปแต่ว่าไม่มีเบาะนะครับอันนี้ก็ต้องไปเสียเงินเพิ่มทีหลังครับตัวนี้ถือว่าครบ ถูกต้องครับ สนใจก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูครับเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงเลยผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปครับ ในลิงก์มีเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยครับคันนี้เจ้าของบอกว่าขายเป็นเงินสดนะครับนะ ก็ลองทักไปแล้วกันนะครับโอเคในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ